พระคาถาเงินล้าน สวดนะโมตัสสะสามจบ และว่าต่อด้วย สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สวดแบบนี้ไปเรื่อยๆ สวดได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้น เพราะการสวดพระคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ จะช่วยขจัดปัดเป่าอุปสรรคทำให้เงินไหลมาเทมาไม่ขาดสาย